นาที 42 เกือบจะมีดราม่าบลิงกีชักสับไปโดนป๊อปเต็มๆหน้ามาริโอโวยแหลกบอกให้ไปเช็ค VAR แล้วก็โดนใบเหลืองรอดตายในทันตา สวัสดีครับไม่ได้มาผม Joe Iceberg และนี่คือเต็มข้อฟุตบอลแร็พกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับมายังปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เริ่มมาในทีที่ 7 ก็มาเสร็จบุรีรัมย์เป็นรัตนากรปั่นบอลได้น่าจำยิงเข้าไปอย่างบรรจงไม่พีระพงษ์จะล้มขมำ1-0นบัดนาวซ็อกเราก็ขึ้นนำนาทีที่ 15 สัสลักไหประโคนหาเพื่อนในเขตโทษเห็นช่องก็รีบโยนหลุดถึงบนลิงกีได้ยิงอย่างอโลนติดเซฟพีระพงษ์เมืองทองก็เกือบโดนนาที 21 บลิงกีทะลุช่องให้กับมาชิก้าวิ่งไปรับอย่างแคล่วคล่องเข้ากรอบเขตโทษไม่วีระเทพจะไวว่องช่วยเซฟประตูได้ไม่ขาดตกบกพร่องนาที 35 วงศกรเปิดไปให้กับบุญทวีจังหวะนี้ตักเข้าในซาดอได้โอกาสหนึ่งๆแล้วก็สับไก่จะยิงขวาไปโดนซ้ายขามันไม่เข้าใจ นาที 42 เกือบจะมีดราม่าบลิงกีชักสับไปโดนป๊อปเต็มๆหน้ามาริโอโวยแหลกบอกให้ไปเช็ค VAR แล้วก็โดนใบเหลืองรอดตายในทันตา
ดูครับ
โอ้โหกลางเลยเหมือนกันครับ
โอ้โห ใช่ครับกลางแขนแล้ว มีไปโดนบริเวณ ใบหน้าเต็มๆเลยครับของวิลเลียมป๊อปแต่ก็ต้องดูว่าผู้ตัดสินจะมองยังไงครับ
แล้วก็เป็นใบเหลืองนะครับ
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.